สวัสดี ข้าคือหวังปี้เจ้า ตอนนี้ข้ากำลังอยู่ในเกม Blade and Sword 2 สุดยอดเกมกำลังภายในใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดเร็วๆนี้ หากพวกเจ้าเป็นคนที่ชอบหนังกำลังภายในจีนแล้วล่ะก็ ข้าขอแนะนำให้เจ้าลองมาสัมผัสกับเกมนี้ด้วยตัวเองจะดีกว่า เกม Blade and Sword 2 เป็นเกมแนว MMORPG ที่เรียกกันบ้านๆว่าเกมเก็บเลเวลแบบ Open World อิสระ มีระบบเยอะแยะมากมายให้เล่นไม่ว่าจะเป็นการ PK และ PVP ระบบสัตว์เลี้ยงที่จะช่วยให้ข้าเดินทางได้เร็วขึ้น ระบบอาวุธหลักและอาวุธรองที่จะทำให้การโจมตีมีความหลากหลายรูปแบบ แน่นอนว่าสามารถตีบวกเพิ่มประสิทธิภาพของอาวุธได้ หากเราได้อาวุธมาจากการ drop สามารถนำไปอัพดาวเพื่อทำอาวุธที่แข็งแกร่งขึ้นได้อีกด้วย เรื่องของแอนิเมชันแน่นอนว่าไม่ธรรมดาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นกระบวนท่าที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังกำลังภายในจีน การห่อเหินเดินอากาศที่จะทำให้เราเคลื่อนที่ได้ไวยิ่งขึ้น ไฮไลท์เด็ดของเกมอยู่ที่การ PVP และ PK ซึ่งจะมีกิจกรรมการเข้าตีฝั่งตรงข้ามทุกๆ 3 ทุ่มของวัน อังคาร พฤหัส เสาร์ และอาทิตย์ หากเจ้าอยากเข้าร่วมสงครามแล้วก็จงเตรียมอาวุธให้พร้อม และในวันนี้ข้าจะพาพวกเจ้าเข้าไปดูสถานที่ที่ข้าไปปราบจอมมารบ่อยๆ เรียกง่ายๆว่าการลง dungeon นั่นเอง การลง dungeon เจ้าไม่จำเป็นจะต้องเดินไปไหนไกล เพียงแค่เจ้ากดที่ปุ่มนี้ และเลือกทีมที่เจ้าอยากจะเข้าไปแจมด้วย เดี๋ยวพวกเหล่าจอมยุทธก็จะพาเจ้าไปต่อสู้ใน dungeon เอง วันนี้เป็นวันที่โชคดีของเจ้านะ ที่จะได้เห็นข้าเข้าไปปราบจอมมารกับเหล่าจอมยุทธทั้งหลาย อย่ามัวรอช้าตามข้ามาเลย
เอาล่ะตอนนี้ผมได้ปาร์ตี้แล้วนะครับท่านผู้ชมไปฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูใน dungeon เอาล่ะเข้ามาแล้วครับผม นะหน้าตา dungeon ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับแนะนำ dungeon ค่ายกักมารที่นี่คือแดนปีศาจไม้ผนึกผู้นำมารร้ายสำเร็จสามารถเดินหน้าต้องยับยั้งไม่ให้วิญญาณมารโจอ๋องเนี่ยกลับมาแดนมนุษย์นะครับอ๋อโอเคเราจะไปจัดการในโจอ๋องกันโอ้มีแต่สาวๆสาวๆจ๋าพี่มาแล้วดูกล้ามพี่สิดูฮะมีซิกแพคด้วย <laughs> ชอบซิกแพคเราไหม ไหนเขาจะบู๊กันยังบู๊แล้วครับผม เนี่ยฮะหน้าตาใน dungeon ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเรื่องแอคชั่นเนี่ยเกมนี้สุดยอดแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ โอ้โหจัดเต็มจัดเต็ม โอ้ยโอ้ยโดนอยู่โดนอยู่ skill ใส่ได้เรื่อยๆนะครับก็ผมก็กด combo ไม่ค่อยเก่งหรอกผมก็กดไปมั่วๆนั่นแหละ แต่ว่าถ้ามันทำ damage ได้ช่วยเพื่อนได้ก็นั่นแหละผมก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ไหนไหนตัวไหนอีกอะไรเนี่ยมาฟันลมอะไรตรงนี้ อยู่ไหนอีกหมดแล้วนะ โอเค ไปครับถ้าจบแล้วก็ไปต่อใน dungeon ก็จะมีบอสอยู่หลายตัวอันนี้น่าจะเป็น mini boss นะเนี่ยเลเวล36เราเลเวลอะไรเราเลเวล40เอ้ยไม่มีใครเปิดเลยเหรอได้ไอ้คอร์สเปิดเองฮัลโหลลงมาสิรออยู่บนฟ้าจะทำอะไรได้ล่ะนาย เฮ้ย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 เขาบ่นอะไรไม่รู้ว่ะ เอาละดูเหมือนจะโกรธครับเอ้ยเอ้ยหลบก่อนหลบก่อน กด shift หลบได้ครับ หมอมีหมอไหมหมอฮิวหน่อยอ้าวล้มล้มล้ม เราเก่งต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยครับท่านผู้ชมสนุกมากครับการใส่ combo สะใจดีอะนะใส่ตุ้มตามตุ้มตามเลยใครที่ชอบเกมแนวกำลังภายในจีนนะครับอย่างที่ผมได้บอกไว้เนาะตอบโจทย์แน่นอนนะครับเชื่อผม เยอะ ดู ทำอย่างนี้กับพี่ไม่ได้นะครับให้เกียรติซิกแพคพี่ด้วยอะไรมีหน้าไม้แล้วไง หน้าไม้มีหน้าไม้แล้วยังไง จิ้มดิครับ ดูครับดู combo ดู combo มานี่มานี่เลยใกล้ๆเดี่ยงไหมล่ะล่วงเลยครับไปเร็ว ที่ไปหาเพื่อนอยู่ไหนกันจ้ารอพี่ด้วยพี่กำลังไปนี่ ตรงนั้นมีเรื่องเหรอเฮ้ยเขาทำอะไรกันอะ ฮึบดื่มยาแป๊บเดี๋ยวผมจะเข้าไปแล้วฮะ หิวพี่ด้วยนะน้องพี่บวกเอง Hello โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย มีตัวอะไรข้างใน อยู่ดีทำไมตายหมดนี่ครับตัวปัญหามาแล้ว นี่ก็เป็น mini boss เหมือนกันนะครับ เฮ้ยไม่เอาเราไม่ทำร้ายผู้หญิง โอ้แต่จังหวะนี้ต้องทำร้ายแล้วล่ะครับถ้าเราไม่ทำร้ายเขาเราก็ตายไง โอ้เป็นเหมือนวิญญาณเลยอะ ภาพสวยดีนะครับผมชอบกินสเปคไม่มากด้วยนะ เล่นได้สบายๆนะ เฮ้ยหลบก่อนเยอะ ล่วงไหม เย้หลบหลบ อันไหนไปไหนต่อโอ้เขาไปทางนู้นกันแล้วเราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ เราจะปล่อยให้ผู้หญิงเนี่ยนำทัพไม่ได้เสียเกียรติทหารชายหมดอะไรอ่ะแป๊บเดียวตายหมดแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลยเข้ามาฟันรอบสุดท้าย ลุยเลยเพื่อน ลุยเลย เฮ้ยนี่เราจะเวล41แล้วนี่หว่าดูข้างล่างดิ EXP เล่นไปเล่นมาจะเวล41แล้วฮะเร็วดิเก็บเลเวลไม่ยากนะครับเกมนี้เล่นได้สบายๆนี่เดี๋ยวผมกระโดด ย่อไอ้จ้าห่อเหินเดินอากาศวังจินเซอร์ชื่ออ่านยากจริงๆนานไงมาแล้วฮะ โอ้โหโอ้โหไอ้พวกนี้มันลิงจ๋อเฮ้ยลิงจ๋อเย่อ ไปไหนกันละนู่นเนี่ยครับเมืองหยกโบราณ เราจะเข้าไปในเมืองหยกโบราณแล้วนะฮะ ไปแล้ว โย่เอาหัวเอ้ยตกตกตกห่อเกือบแล้วนี่ฮะมาแล้วเฮ้ยไอตัวนี้ตัวใหญ่เดี๋ยวเก็บตัวใหญ่ให้โอ้ยแรงมาก แรงไม่พอ ยังเลือดเยอะอีก หลบก่อนเอาตัวใกล้ๆก่อนแล้วกันตัวใกล้ๆก่อนนะจ๊ะหลบเร็วหลบ ไม่มีคนที่ฮิวไว้เลยโอ้โดนหนืดอะไรอะไรจ๊ะจะเอาใช่ไหมปล่อยคนอื่นบวกไปฮะ เดี๋ยวเราจัดการให้พวกนี้เอง เยอะจิ้มซ้ำ ไหนเขาทำอะไรกันบ้างอ๋อต้องพังเสานี้นะครับนี่อาชีพเดียวกับเรานี่หว่า อารมณ์เหมือนนักฆ่านะครับเฮ้ยเยอะ เยอะ เรียบร้อยโอ้โหบอสเดี้ยงแล้วครับผม สนุกดีนะครับใครที่ชอบเกมเก็บเลเวลนะครับแล้วก็ลง dungeon กับเพื่อนๆภาพแอคชั่นสวยๆนะฮะได้กลิ่นอายกำลังภายในจีนนะฮะ Blade and Sword 2 ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ย่าจบ dungeon ใครที่ไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครที่ไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอาจจะรีวิวไม่ได้ลึกมากแต่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าเกมนี้สนุกแน่นอนนะครับลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับเล่นง่ายแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ quest ก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับเฮ้ยเรากดเริ่มเสี่ยงโชคก่อนไหนดูสิจะได้อะไรบ้างได้หินเหล็กกล้าเอาไปตีบวกหรือเปล่าเนี่ยออก dungeon ครับผมเขาออกกันไปหมดแล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับโอกาสหน้าจะมีเกมอะไรมาแนะนำกันใหม่ก็อย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะสวัสดีครับผม เฮ้ย วู้